มาดูการซักผ้าสมัยเก่าของนอร์เวย์นะคะ Anwar, ikke gå inn der, kom hit. คือภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ใช้หิมะช่วย เอาคราบสกปรกออกค่ะ คือมันเป็นผ้าขนแกะค่ะ ถ้าเราซักในเครื่องซักผ้าบ่อยๆ มันจะทำให้ผ้าหดตัวแล้วมันจะเสีย คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ คนแก่สมัยก่อน เขาก็เล่าให้ฟังว่าให้เอาออกมาซักในหิมะ เอามาทำอย่างนี้ไว้สัก 2-3 วันค่ะ ถ้าไม่มีพายุ ไม่มีอะไรก็ผึให้หิมะช่วยดูดคราบสกปรกออกไปค่ะ กิตตี้ทำบ่อยค่ะ พอดีพวกคนแก่ๆที่เขาแนะนำมาว่าต้องทำอย่างนั้นเธอต้องซักอย่างนี้นะ รับรองว่าสะอาด สมัยก่อนมันก็ไม่มีเครื่องซักผ้าเนาะ บวกกับอากาศก็หนาวเย็นที่นี่เขาก็มีวิธีการดัดแปลงคือภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ถ้าพูดแบบบ้านเรา เราก็เรียนรู้ Anwar, ikke gå inn da, kom ut. Ut. หมาก็อย่า Forsiktig ค่ะ มาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวกิตตี้ไปทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ